สวัสดีครับวันนี้พบกับผมภูอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ทุกคนอยู่กับช่อง ภู ดิวเซอร์ นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมีการทำเซอร์ไพรส์น้องสาวของผมนะครับ โดยการที่จะซื้อกีตาร์มาเซอร์ไพรส์น้องสาวผมนะครับ ซึ่งกีตาร์เนี่ยน้องสาวผมเนี่ยอยากได้มากเลยนะครับ แต่ว่าผมก็แกล้งบอกไปว่าไม่ซื้อให้หรอกไม่มีเงินอะไรแบบนี้ครับ วันนี้เรามาดู react ของน้องผมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงหลังจากโดนผมซื้อกีตาร์มาเซอร์ไพรส์ในวันเกิดนะครับ นี่นะครับก็เป็นกีตาร์มาส่งนะครับ ใส่กล่องแพ็คห่ออย่างดีนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า react ของน้องสาวผมจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ผมต้องขออนุญาตเอากีตาร์ไปให้น้องก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถถือกล้องได้นะครับ ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็เรามาตัดตอน react ที่น้องผมได้เจอกีตาร์ตัวนี้ครั้งแรกกันนะครับผม
A few moments later.
ไปเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในของกีตาร์นี้จะมีอะไรบ้างนะครับ และส่วนชื่อร้านเนี่ย ผมจะแปะไว้ท้ายคลิปนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่สนใจกีตาร์ตัวนี้เนี่ย ก็สามารถเข้าไปสั่งกันได้เลยนะครับ ที่แอป LASADA นะครับผม นี่ครับเราจะมาลองแกะดูกันนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ ยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวแปะยี่ห้อไว้ข้างหลังนะครับ ครับก็มีตัวเลข S แล้วก็ 1ST นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้แล้วก็เข้าไปสั่งกันได้ที่แอป LASADA เลยนะครับผม ส่งเร็วนะครับ แค่วันเดียวเองใช่ไหมวันเดียวส่งถึงเลยนะครับ
แต่ของแถม
นี่นะครับก็เป็นกีตาร์โปร่งนะครับ สีกาแฟนะครับผม สีสวยเนาะพี่ว่าสีนี้ก็มีของแถมมาให้เยอะด้วยนะครับ น้องผมบอกว่าไม่สนใจกีตาร์นะครับ <laughs> สนใจของแถม สนใจของแถมนะครับ เยอะจัด เรามาแกะดูของแถมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างอะไรสีฟ้านะเป็นอะไรอะที่รองนิ้วหรือเปล่าเหมือนที่รองนิ้วกันเจ็บนะครับ ก็มีตัวนี้อะไรสายกีตาร์นะครับ ก็มีที่รองนิ้วกันเจ็บ หนึ่ง
เสียง
สี่อันนะครับผม ก็มีสายกีตาร์นะครับ ก็มี pick นะครับ สีชมพูนะ มี pick กี่อัน มี pick สองอันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกีตาร์ของเรากันเลยนะครับ ว้าว หรูหราหมาเห่าเลยทีเดียวนะครับ สีคลาสสิกเลยทีเดียวนะครับผม ว้าว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกีตาร์ที่ว่าผมซื้อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับน้องสาวผมวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจสั่งซื้อกีตาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อได้ที่แอป LASADA เลยนะครับสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองท่านไหนนะครับ ที่มีลูกก็ช่วงนี้ลูกหลานแล้วก็อยู่บ้านนะครับ หลังจากที่เรียนออนไลน์เสร็จแล้วนะครับ ก็หากิจกรรมให้น้องๆหรือว่าลูกๆนะครับทำเวลาว่างนะครับ ซึ่งการเล่นกีตาร์นี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยทำให้น้องๆผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ได้ทักษะเพิ่มในการเล่นดนตรีด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ